ครับก็สวัสดีเพื่อนๆครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆไปดูวิธีการถอดเอาแคมออกมาเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนลูกปืนแคมของ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวเครื่องยนต์ใหม่ไฟ แอล อี ดี เรือนใหม่ดิจิตอลนะครับซึ่ง ในรุ่นนี้ก็จะมีปัญหาเครื่องยนต์มีเสียงดังเสียงวาล์วเสียงโซ่ราวลิ้นดังอันเนื่องมาจากตัวกลไกนะครับตัวกลไก ปรับตึงโซ่อัตโนมัติเสียนะครับมีปัญหานะครับแล้วก็ตัวลูกปืนแคมมักจะมีอาการหลวมอย่างที่ทุกท่านได้เห็นในขณะนี้มันโยกขึ้นโยกลงได้นะครับนั่นหมายความว่าลูกปืนมันหลวมและมันกำลังจะแตกมันทำให้วาล์วมีเสียงกระทบกันดังแป๊ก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 แสบแก้วหูกันเลยทีเดียวนะครับดังนั้นนะครับมือนี้ผมพาพี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งวิธีการถอดนะครับถอดแคมบ่แม่นถอดง่ายนะรุ่นนี้บ่ได้ดึงออกมาคือมิโอนะบอกไว้ก่อนนะครับ อันดับแรกเลยสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการคายเอาฝาวาล์วออกมาก่อนนะครับคายเอาฝาวาล์วออกมาคายเอามาทำไมเดี๋ยวมีคำตอบให้กับเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี นะทีนี้การคายฝาวาล์วนะครับมันไม่ใช่ว่าเรื่องง่ายนะฝาวาล์ว ไอ ดี เนี่ยนะครับมันจะยากตัวฝั่งทางด้านขวาของตัวรถเพราะว่าฝั่งทางด้านขวามันติดท่อน้ำมันนะครับสังเกตดูว่าฝั่งทางด้านขวามันจะมีรูน้ำมันขึ้นมาที่ฝาวาล์วหลังจากนั้นฝาวาล์วก็จะฉีดน้ำมันใส่กระเดื่องวาล์วแล้วก็แคมนะครับทุกท่านนะจากด้านบนนั่นเองนะครับทีนี้ นะครับเมื่อเราทำการถอดออกมาเนี่ยนะครับฝาวาล์วมันก็จะไม่เหมือนกันแล้วล่ะนะนี่ตัวบนตัว ไอ ดี เนี่ยเห็นไหมมันจะติดตะตุ่มท่อน้ำมันอยู่นะครับถ้าเราไม่ใช้บล็อกโอเคน็อตรูดแน่นอนนะครับในการที่เราถอดตรงนี้ฝาวาล์ว ไอ ดี เนี่ยตัวที่ถืออยู่ด้านขวาเนี่ยนะถ้าเราถอดออกมาปั๊บนะครับ เราจะต้องทำการขยับกรองนะครับอ่าเราจะต้องมีการขยับไส้กรองอากาศถอดกรองอากาศออกเพื่อที่จะ อ่าเอาลูกบล็อกเข้าไปขันนะครับทุกท่านนะมันถึงจะออกได้น็อตถึงจะไม่รูดนะครับเวลาเราถอดออกมานี่มันก็จะกำกับอักษรไว้ อี เอ็กซ์ กับ in นะครับ in ก็คือตัว ไอ ดี ตัวบนตัวบนจะมีรูสามรูก็รูน็อตสองแล้วก็รูน้ำมันหนึ่งนั่นเองนะครับด้านหมายความว่าฝาวาล์ว ไอ ดี ไอเสียมันไม่เหมือนกันแล้วล่ะนะครับแล้วก็โอลิงฝาวาล์วก็ไม่เหมือนกันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทีนี้นะครับมาเบิ่งกันมาเบิ่งกันเด้อว่าเฮาถอดเอาฝาวาล์วออกมาเฮ็ดหยังอ้าว นะทั้งๆที่ว่าจะถอดแคมไปเกี่ยวหยังกันกับฝาวาล์วแม่นบ่พี่น้องพี่น้องหลายๆคนอาจจะสงสัยตรงจุดนี้ม่องนี้ละก้า อ่าทีนี้ การที่เราถอดฝาวาล์วออกมาก็เพื่อเราจะคลายนะเราจะคลายวาล์วนะครับหรือว่าหย่อนวาล์วนั่นเองนะครับเพื่อเพื่อไม่ให้ roller กระเดื่องวาล์วไปชนกันกับลูกปืนและก็กลไกลดกำลังอัดเวลาถอดนั่นเองนะดังนั้นเราจะต้องทำการ คลาย วาล์วคลายน็อตตั้งวาล์วโดยใช้ประแจเบอร์เก้านะครับในการคลายน็อตตั้งวาล์วออกทั้งไอดีและก็ไอเสียคลายถอยหลังออกมาจนสุดเลยนะครับน็อตมันไม่หลุดหรอกเพราะว่าน็อตอ่ามันบานหัวล็อกไว้นะครับมันไม่หลุดแน่ๆนะครับไม่ต้องตกใจนะครับเพื่อนๆนะอ่านะครับนั่นก็คือเหตุผลที่เราจะต้องทำการคลายวาล์วก่อนที่เราจะดึงแคมออกมานะครับอันนี้แค่เราขยับกระเดื่องวาล์วเราจะสังเกตได้ว่าแคมมันกระดุกกระดิกกระดิกกระดุกตุกตุกติ๊กติ๊กนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นั่นเห็นว่านี่แหละนะครับสาเหตุที่วาล์วมันดังนะครับแค่เราขยับกระเดื่องวาล์วแคมก็โยกตามจังหวะไปด้วยนะครับวันนี้เราก็จะคลายนะครับคลายวาล์วออกไปเลยนะครับคลายปั๊บแล้วก็จะหมุนเอาวาล์วถอยหลังออกไปนะครับนี่หมุนออกไปจนสุดทั้งไอดีแล้วก็ไอเสียเลยเพื่อที่เวลาเรากระทุ้งเอาแคมหรือว่าดึงเอาแคมออกมา ตัวกลไกลดกำลังอัดจะได้ไม่ไปติดกระเดื่องวาล์วนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็นะครับเป็นอีกหนึ่งเทคนิคก็แล้วกันอาจารย์บางท่านอาจจะมีเทคนิคการเอาออกโดยที่ไม่คลายกระเดื่องวาล์วนะครับอ่าตรงนี้ก็อ่าเป็นสูตรของใครของมันเดี๋ยวลองเอาคีมดึงนะครับมันจะออกไหมถ้าหากว่าเราพยายามเอาคีมดึงแล้วมันไม่ออกนะครับมันก็จะต้องมีเทคนิคการเอาออกอยู่นะครับทุกท่านอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยขยับกล้องหลบก่อนนะครับไม่ไม่รู้ว่าเอาคีมดึงมันจะออกไหมเพราะว่าคันก่อนๆเราแค่เอาคีมดึงมันก็ออกแล้วนะครับ อ่าตรงนี้มันอาจจะเป็นแค่บางคันที่มันออกง่ายนะครับบางคันมันก็จะอาจจะออกยากนะครับตรงนี้นะอ้าวไม่ออกครับดึงแล้วนะครับอ่าดึงแล้วเขย่าแล้วไม่ออกอ้าวไม่ออกครับไม่ออกทำไงดีทีนี้ถ้าหากว่าเราดึงแบบนี้มันไม่ยอมออกนะครับให้ใช้ ให้ใช้น็อตเบอร์สิบสองตัวยาวน็อตเบอร์สิบสองยาวๆขันเข้าไปเอาคีมล็อกจับหัวน็อตแล้วก็ค้อนตีคีมล็อกมันก็จะหลุดออกมานะครับอ่าเอาค้อนตีคีมล็อกมันก็จะหลุดออกมานะอ่าน็อตเบอร์สิบสองขันเข้าไปก่อนคีมล็อกจับแล้วก็ค้อนตีคีมล็อกมันก็จะหลุดออกมาแบบนี้เมื่อมันหลุดออกมาแล้วเทคนิคการเอาออกอ่าเทคนิคการเอาออกนี่หมุนหมุนหาตำแหน่งเอาออกนะครับทุกท่านนะเห็นไหมนะครับนี่มันจะติดพวกนี้นะครับสาเหตุที่เราต้องคลายวาล์วเวลาเอาเข้านะครับนี่นี่นี่ช่องว่างตรงกันกับน็อตช่องว่างตรงกันกับน็อตเนี่ยนะช่องว่างตรงกันกับน็อตสอดเข้าไปก่อนนะครับอ่านี่นะครับแล้วก็บิดบิดขวา อ่าบิดขวาขึ้นนิดนึงนะครับนี่มันก็จะเข้าไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็เทคนิคการเอาเข้าเอาออกก็มีอยู่แค่นี้เองนะครับทุกท่านต้องบิดหาตำแหน่งเอาออกนะครับเอาละนะครับในเคสนี้ลูกปืนหลวมนะครับหลวมเฉพาะตัวนอกเราก็จะเปลี่ยนเฉพาะตัวด้านนอกนะครับเพื่อนๆนี่ตัวนี้นะครับมันหลวมผมจำเบอร์ไม่ได้นะครับเดี๋ยวคงต้องไปทำการเทียบเบอร์ลูกปืนอีกรอบนึงนะครับนี่มันหลวมแบบนี้เลย นะครับนี่แหละนะครับเป็นโรคประจำตัวของรถรุ่นนี้กันนะครับทุกท่านก็เอาไปเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับพบกันคลิปหน้าคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ